เรียบร้อยครบถ้วนทุกกระบวนความค่ะทุกคนค่ะทักทายยามเช้าๆนะของ วัน ที่ 7 พฤศจิกายน 2567 นะคะทุกคนค่ะบันทึกไว้ในความทรงจำ วันนี้เรา จะเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะ สำหรับสระลูกนี้ ที่เราสู้ฟันฝ่ากันมาใช้เวลาร่วม1 เดือนครึ่ง หากจากที่ฝนตกออกเนาะจากวันหยุดหลายๆวันที่เราได้หยุดกันไปโอเค ตีไปที่เราได้ทำงานกันก็ประมาณ1 เดือนครึ่งนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ก็ จะ ลาบายบาย คืนพื้นที่ให้หมู่บ้านแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ทำสุดความสามารถเท่าที่เราทำได้เลยค่ะทุกคนจ๋า เนาะสำหรับสระลูกนี้ มีความกว้างที่ประมาณ 4 ไร่ไหมประมาณ4 ไร่ เศษๆไปอีกนะคะทุกคนค่ะแต่พื้นที่โดยรวมทั้งหมดมัน6 ไร่นะแต่ก็ เจ๊ผึ้งคิดว่ามันประมาณ4 ไร่สระด้านล่างนะมัน4 ไร่อยู่ ก็ประมาณนี้นะคะ เราก็ได้วางท่อวางอะไรให้เขาเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนจ๋า หัวหน้าจรวยก็ เก็บ รายละเอียด ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยตามที่ แบบ เขาเขียนมานะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่ มันพังผ่านไป2 คืน ปกติดีค่ะทุกคนค่ะปกติดีไม่มีอะไร ไม่มี ที่จะเป็นปัญหาอีกเนี่ยถือว่าจบค่ะแก้ได้จบเรียบร้อย นี่นะคะ ตอนนี้ก็รอ ทีมงานมา ร่วมด้วยช่วยกันย้าย ข้าวของกลับบ้านค่ะ ย้ายพี่ไขลานย้ายน้องส้มเช้งไปล้างค่ะเราจะไปล้าง ทำความสะอาด เครื่องจักรกลหนักของเราทุกคัน ก่อนเข้าสู่บริษัทเรืองแสง นะคะทุกคนจะ เจผึ้งกับทีมงานก็คงจะต้องไป วุ่นวายกันอยู่ที่ล้างเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะถ่ายให้ทุกคนได้เห็นนะ เดี๋ยวเราไปหาเล่นน้ำกัน <laughs> คลายเครียดนะทุกคนค่ะ ล้างไขลานด้วย ล้างไขลานด้วยแล้วก็เล่นน้ำไปด้วย มัน หมดอะไรที่เขาเรียกว่า สิ่งที่มันหนักๆอ่ะทุกคน มันได้หลุดออกแล้วยกภูเขาออกจากอกเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ตรงนี้ตรงที่เป็นถนนเราก็ปรับเกรด เพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นมีฝนตกนะทุกคนจ๋าเมื่อวานตอนเย็นมีฝนตก เราก็เลยยังไม่ได้ปรับเกรดให้สวยงามตอนนี้เดี๋ยวให้แดดออกสักหน่อยเดี๋ยวเราจะปรับเกรด ทั้งหมดตรงนี้ เนี่ยนะคะเป็นถนนไปตรงนี้เต็นท์เราก็จะเอาไปส่งวัด แล้วก็ข้าวของของเราก็ยกขึ้นรถ เอาไปเก็บที่บ้านเราไปล้างทำความสะอาดที่นู่น นี่ ส้มเช้งก็เปื้อนไม่ใช่ธรรมดา ฟันฝ่า มาเยอะเหมือนกันนะคะทุกคนจ๋าส้มเช้งก็ลุยเหมือนกันกับพี่ใหญ่ พี่ใหญ่พาลุยอะเนาะ <laughs> พี่ใหญ่เขาพาลุย นี่ เราต้องจับมือกันไว้แล้วไปด้วยกันใช่ไหมทุกคนนี่ไง <laughs> เราจับมือกันไว้แล้วเราจะต้องเดินไปด้วยกันก้าวไปด้วยกัน นะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมัน เนาะ รู้สึกใจวิวๆเหมือนกันนะที่ ได้กินได้นอนได้อยู่ที่นี่ ได้นั่งคุย มีหลายๆอย่าง ขอบคุณ มิตรภาพ บ้านใกล้เรือนเคียง นี่นะคะ คุณยายถามว่า ยายดีมากค่ะขาดเหลืออะไรยายก็ให้ไปเก็บไปเอามากินถือว่ามิตรภาพด้านข้าง สระของเราลูกนี้ดีมากค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณ โชคชะตาเราที่ทำให้เราได้มาเจอ คุณตาคุณยายบ้านใกล้เรือนเคียงแถวนี้นะคะท่านรักและเอ็นดู ถึงเราจะ ทางจะ ตอนฝนตกเนาะมันก็ลื่นบ้างอะไรบ้างแกก็ไม่บ่นนะ ใช่แกก็น่ารักกับเรา นี่ตอนนี้เจ๊ผึ้งก็เตรียมของหมดแล้วนะเหลือแต่ ยกขึ้นรถ ก็เตรียมตัวกลับ ของก็ล้างไว้หมดแล้ว คอยแค่ยกขึ้น โอ้ อันนี้ขวดเราได้1ถุงปุ๋ยแล้วนะทุกคน <laughs> ขวดได้1ถุงปุ๋ยละ โอ้ยเหลืออีกหลายคัน เดี๋ยวก็คงจะต้องมากันทุกคนแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน ยกออกไป เอารถเอาอะไรขึ้นไป ที่บริษัทเราไปล้างทำความสะอาดนะคะทุกคนจ๋า นี่ตรงนี้ก็ไปเยอะก็ตัดให้แล้วนะ จากที่มันมองไม่เห็นเหล็กเลยอะ่ะ ป๋าแกก็บรรเลง เอาออกเมื่อวานนะคะทุกคนจ๋า เครื่องสูบเราก็ยังอยู่นู่นนู่นนู่นเครื่องสูบซิ่งนะคะ สูบซิ่งยังอยู่นู่นก็เดี๋ยวก็จะต้องเอาสูบซิ่งกลับด้วยนี่รถน้ำก็อยู่รถไถก็อยู่6ล้ออีก3คันเทรลเลอร์แมคโคร2สัมภาระเราอีก โอ้นี่ทุกคนจะเพิ่งได้ ของฝากติดไม้ติดมือไปด้วยนะนี่ จะเพิ่งได้เขียงอยู่เด้นี่ จะเพิ่งได้เขียงเดี๋ยวจะให้ช่างเขาบรรเลง ออกดีๆ เตรียมซอยเนื้อ <laughs> เตรียมซอยเนื้อโอ้ยแตกแล้วนี่ จะเพิ่งไม่ได้แช่น้ำเกลือไงเพราะว่า เราจะแช่ที่นี่มันก็กระไรอยู่ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาไปแช่ที่บ้านเราดีกว่า เดี๋ยวรอทีมงานค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่สายนะคะ 7 โมงกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวก็คงจะมาถึง ตอนนี้เราก็เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ก่อน เจ๊ผึ้งยังรู้สึกแบบวิววิวอยู่เลยนะทุกคนค่ะ มีความรู้สึกว่าคือเนาะเรามาอยู่ตรงนี้น่ะ มันเหมือนที่พักเราที่หนึ่งที่เราต้องจำใจจากไปอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยทุกคน แต่ก็ทำดีที่สุดของเราก็นี่แหละค่ะ ได้อย่างเท่านี้แหละ ตรงนี้นะคะที่เป็นหญ้าอยู่ตรงนี้คือเป็นบันไดปูนนะ ไม่ได้เอาออก เผื่อว่าเขาลงมา เดินลงไปเงี้ย เด็กน้อยอะไรเดินไปเล่นเงี้ยอันตรายใช่ไหม เพราะว่าถ้าเกิดทำลาดชันขึ้นมาทั้งหมดนะไม่มีทางขึ้นลงอันตรายมากเลยนะทุกคนจ๋า แต่ตอนนี้ก็เราก็ลงคงเหลือไว้ให้มันเป็นบันไดทางขึ้นลง แล้ว ตรงนี้นะคะที่ว่าเป็นประปานี่ค่ะ เจ๊ผึ้งก็บอกให้หัวหน้าจร๊ยคงเหลือเอาไว้ เพราะว่าเขาจะต้องได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ นี่น้ำก็จะไหลไปนี่ เราดูป๋าตัดต้นไม้ทับปั๊มเขาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนจ๋า ก็รักและคิดถึง FC ทุกคนนะคะ จ้าสิกลับแล้ว ฮะแม่นนี่เตรียมโตแล้วเตรียมโตแล้ว เอาไม่ได้ออก ไม่ได้ออก เพราะว่าเมื่อย อ๋อมือเว้น